ฝนตกหนักเลยครับตอนนี้ ดูน้ำมันมาแล้วน้ำขึ้นเร็วมากเลย ลงโป่งน้ำร้อนดู ด้านหน้าเรามาถึงก็มีนานาเขาตกกันนะครับ เราก็มาหาข้อมูลแถวนี้แหละครับ เราตกกันตรงไหนยังไงนะครับนี่ผมได้ข้อมูลแล้วด้านนู้นครับ ป่าเขียวๆ เดี๋ยวเราจะลัดเลาะไป พยายามมาดัก ปลา นี่ครับแล้วเราก็มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ด้านนี้เป็นป่าโหเข้ามาแล้วก็ทาง ลำบากพอสมควรครับ เดินลงมาก็จะมีน้าๆเขาอยู่นี่เจ้าหนึ่งแล้วก็ ขวานี้ขวามือนี่เจ้าหนึ่ง น่าจะตั้งแคมป์บริเวณนี้แหละครับ เพราะว่าด้านนี้น้ำน้ำขึ้นมานะครับ อยู่ยากหน่อย เราอาจจะตั้งบริเวณนี้ นู่นปลาดีดนู่น ครับสวัสดีครับที่นี่พบกับผมนะครับปลายิ้ม Fishing Thailand ครับครับสำหรับทริปนี้ก็ผมพามาอยู่ที่ อ่างคลองมดแดงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับบรรยากาศที่นี่ก็นี่ตอนนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะครับบรรยากาศเต็นท์แล้วก็ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามา ทำเบ็ดตอกสแกนกันเลยนะครับ ลองดู ลงเบ็ดเรียบร้อยครับ มาลุ้นกันงานหน้าดิน ส่วนทุ่นลอยเป็นปลาจีนไซส์ไม่โตเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างนะเดี๋ยวดึงขึ้นมานะครับ นี่ครับสภาพบรรยากาศ <coughs> ปลานอกน้ำ รุ่นนี้ครับปลาจีนที่นี่ นู่น นู่นตรงนี้อีกนู่นอีกลอยเต็มเลยครับ แล้วนี่ก็ลอย นู่นอีกนู่นอีกครับ ลอยหลายตัวแล้ว ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วครับบรรยากาศ มืดไวครับครึ้มฟ้า ครึ้มฝนสายฝนโปรยปลายครับ ตีไปยังเงียบอยู่เลยนะครับ ยังไม่มีอาการเลยหน้าดิน ตอนนี้ผมลงทุ่นลอยไปอีกหกหลังนะครับ เพื่อ มันจะกินลอยบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ ต้องลองดูก่อนครับ มาดูแต้มนี้ครับ โอ้โห มาแล้วครับ เป็นงานทุ่นลอยครับนี่ ปลาจีน เออ ตอนนี้ เดี๋ยวเราปล่อยก่อนครับ ไซส์นี้เรายังไม่เอานะ เราจะรอลุ้นสัตว์ประหลาด กระโหงกระโหอะไรประมาณนี้ให้มันกินทุ่นลอย เดี๋ยวเราปล่อยกันก่อน ความจริงต้องมี ครีมอะ ปลาพวกนี้ต้องใช้ครีม โอ้โหพวกนี้ เอาจริงๆเป็นร้อยเลยนะครับเนี่ย ถ้ามันได้เข้านะ ปล่อยกันก่อน ดูโอ้โห ดูพวกลอยเต็มน้ำ ไปเอาใหญ่ๆมา ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เป็นสัญญาณที่ดีครับ ปลายังกินอยู่ โอ้โหไฟแล้ว เออขอตามกล้องหน่อยนะ ตามตามกล้อง เอาขึ้นไปหน่อยครับ เดี๋ยวนะขอดูก่อน ต่อมันจะลอยหัวอีกครับตรงนี้ ลึกกว่านี้โอ้โหว้าว
ลึกครับ ลึกลึกลึก
ลงไปได้หายว่าไปแล้วเนี่ย โอ้โหสะดุ้ง โอ้โห ตรงนี้ยังป่าอยู่ อืม น่าลุ้นกันนะแถวนี้เนี่ย โอ้โห ได้เลยแถวนี้ครับ ยามดึกครับตอนนี้ โอ้ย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 ติดอะไรนะสะดุ้งสะดุ้ง อืม ของแท้ของแท้ มาให้เขาดู โอ้ไม่ลอยง่ายๆเลยเด็กขนาดนี้ โอ้โหมันจะติดอะไร ติดอะไรติด โล่งๆ ติดแรงเลยนะแรงเยอะ ชิวๆเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โหปลานะ โอ้มาหายใจไหม โอ้โห โอ้โห โอ้ยตรงนี้ อืม อยู่ฝั่งขวานะ ดูดูปลายสายครับวิ่งไปโอ้อะไรอ่ะ เหยียบคันไปไหนเนี่ย โอ้ กว่าจะขึ้นนี่ เป็นพักครับ อืมมาแล้วเว้ย ตัวละ โอ้โห สายแล้วกัน นี่เราจะทำการ เปลี่ยนอะไรมันดีเนี่ย นี่ศูนย์จุดแปดนี่แล้วเลยเนี่ย ดูดู โอกาสไม่ได้มีบ่อยๆนะ เรื่องนี้ที่ถูกต้องถอดเสื้อมาเนี่ย นี่ต้องเปลี่ยนเสื้อแน่เลย โอ้โห แรงไม่มีแขวครับ
นี่เป็น ปลาจีนเลย
เสื้อแน่นอน เอ้า ไม่ใช่กัน โอ้โห ตกใจหมดเลยมันติดอะไรตรงนี้ ต้องรู้ ไปทางนู้นอีก ทางนู้นเล่นได้นานกว่า นี่ติด เล่นเดินไปเก็บคันเบ็ดนี่สองสามคันถอยถอยไป เออร้อยแล้ว อ่ะเตรียมตัวมา ผมมาตักได้ เออกองขอบคุณไว้ก่อน นี่อีกอันนึง มาเร็วเร็วเร็ว ของกินจะมาตัก อ๋อ รอนะรอบนี้รอนะ อือหือยังอ่ะ สะดุ้งเหรอ เอาละ อืม
นี่
โอ้โห อย่างหนาครับดู น้ำก็แตกกระจาย เห็นไหม ยอม เริ่มยอมละ โอ้ โอ้โห ใจเย็น เล่นมันพักขีดนะ เริ่มละ เริ่มหมดแรงละ ว่ายไปว่ายมาแล้วความจริงนี่อยู่ใกล้เตะเลยนะเดี๋ยวต้องเตะเลย เอาชัวร์ๆดีกว่า เอามันลอยลอยหัวโยกเข้ามาเลยดีกว่า น้ำเริ่มย้อยหัวแล้ว โอ้โห
ไม่ยอม ไม่ยอม
ใจเย็นใจเย็น โอ้ยมันมีต้นไม้อะไรพวกนี้ เดี๋ยวยกยกยกสวิงซักยกสวิงลอยขึ้นเออใช่นะ มันจะได้ตามช่วงที่เล่นถูก อืม เสียงก่อนเสียงก่อน เหนื่อยแล้ว เนี่ยดอกเนี่ยร้อยเนี่ยเดี๋ยวนะใจเย็น ร้อยเนี่ยวุบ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  เอาละหัวป้าหัวเป๊ะละ หัวเป๊ะละเออใจเย็นใจเย็นมาใกล้ๆเลย เอาละอย่างเงี้ยร้อยละเดี๋ยวโอ้ไปโอ้โห โอ้โหตัวนี้หนาครับ อยากหนาฟ้าช้าง การมาเยือนของมดแดง สวยงาม โอ้ เช้านี้ฝนลงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับฝนตกไม่หยุดเลยครับ โอ้ดูบรรยากาศ น้ำนี่เริ่มลามมาละใกล้จะถึงเต็นท์ละ อาจจะได้หนีกันซะละมั้งครับวันนี้ ครับสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้านะครับ สำหรับเช้านี้ก็ เจอฝนนะครับ ทั้งคืนเลย เดี๋ยวเราเปลี่ยนเหยื่อกันก่อนครับสำหรับเช้านี้ครับ โอ้โห ขึ้นลอยก็จะเป็นเจ้านี่เลยครับไซส์ยังเล็กอยู่ควร มาปล่อยเลยครับ ฮะ หนึ่งร้อยเหรอ มีแต่ไซส์นี้ เอา นี่มาไว้ทางนี้ดีกว่ามั้ง นี่ครับ ไซส์นี้ทั้งนั้นเลย ไซส์กำลังน่ารัก นี่ครับ มาอีกหนึ่งโอ้โห ควรจัดหน้าดู ปล่อยไปเยอะเลยนะครับ นี่ครับสำหรับ เบ็ดตีตะกร้อหน้าดินนะครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้ครับ ตะกร้อตายสองขอนะครับ ตัวเบ็ดก็จะเป็นตัวนี้เลยครับชินุปยิ้มตูดแบนนะครับเบอร์สองครับ ขอบนก็เกี่ยวเม็ดโฟมขอล่างก็เกี่ยวไส้ไก่ นี่ครับแบบนี้ครับ อันนี้ก็ ปั้นเสร็จปั้นเสร็จก็เอาเหน็บไว้ แปะไว้ด้านข้างอย่างนี้ครับ ได้เวลา จะเปลี่ยนเหยื่อละ จากตีเบ็ดเสร็จก็เอาสตาร์ทไปบ้าง สำหรับ ร้อนสี่ห้าเดือนประมาณนี้ประมาณ กิโลขึ้นแน่นอนครับ ครับสำหรับทริปนี้นะครับ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นชุดนี้ครับขนาดห้ากิโลกรัมนะครับ ชุดปลารวมสังหารหมู่ครับตัวนี้ ผมใช้ตกหน้าดินนะครับแล้วก็ตกทุ่นลอยด้วยนะครับสำหรับ ตามล่ากระโห้นะครับตัวนี้ ก็ทุ่นลอยก็โอ้โหปลาจีนก็เข้าดีเหมือนกันครับเข้าจัดเลยทีเดียว มาเราลุ้นกันครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ฝนตกหนักเลยครับตอนนี้ ดูน้ำมาแล้วน้ำขึ้นเร็วมากเลย ไม่หนัก ไปไม่ไกล โอ้ฝนตก ไปขึ้นมา ฝนนี่ตกไม่มีแผ่วจริงๆครับ โอ้มารอบนี้เฉอะแฉะจริงๆมารอลุ้นกันครับสำหรับรอบดึก จัดอีกแล้วครับโอ้โหยาวให้กิน ขอหน่อยขอเดินหน่อย ลองลั่นนะใช่ไหม ลองดูการโค้งก็ไม่เป็นอุ่นใจเลยเนาะ
ผม เห็นพี่วิ่งมา
อู้หนักตื้อเลยไม่ยอมมาอย่างนี้ อะไรเอ่ย เออโดดทันนี้ มาละ โอ้ เดี๋ยวนะ มาใกล้ๆ เดี๋ยวนี้ก็ โอ้โหป่าเลย ป่าเลย โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้มันเข้าไปในป่ามั้ง เอาละเอาละ ใช่ มันจะมาทางนี้ได้หรือวะ โอ้โห โอ้ว่าป่าเลย ปัญหาเราคือน้ำมันลึกครับด้านหน้าแล้วก็ มันเป็นป่า เอาตัวมัน
โอ้ไปหมด จบข่าว
พื้นที่จำกัดมากเลย เอาละยอมละ รอช่วยหัวช่วงเลยนะ โอเค จบเรียบร้อยครับ มา แต่ละแท่นี่ อย่างหนาโอ้ ขึ้นอีกแล้วครับ นี่ เราตามหา เดี๋ยวใจเย็น แต้มสองมาแล้วครับ สุดยอด จังจัง หน่อของน้อย อืมน่าทำเช่นนี้เลยนะ ก่อนก่อน ก่อน มาอีกแต้มหนึ่งครับ ยังไม่เท่าไหร่ โอ้โห นี่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห อืม อืม โอ้ติดวะ โอ้ย โอ้โห อย่างหนาเหมือนกันครับ น้องนวล น้องนวลโอ้โหใช้ได้ใช้ได้ อืม อืม ถึง ไม่สัก อืมใช่นี่เรา มาแล้วมาแล้ว นั่นนั่นนั่นเจ็บไปแล้ว นั่นนั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหม มุดลงไป โอ้ย ติดไปได้ โอ้โห ไม่ได้มีบ่อยๆ พันอะไรไม่รู้เรา เต็มไปหมดเลยโอ้โหอยู่ตรงนั้น โอ้ที่มัน ยอมแล้วอ่ะ โอ้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับจับจับนี่นี่นี่ รอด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 สายเอ็นนี่นะ โอ้โหพันใหญ่เลยฮะ โอ้สุดละสุดละ โอ้โห มันพันอันนั้นเนาะ สายสาย โอ้สุดละ โอ้โห เละเป็นโจ๊ก อ่ะ รอบสวบโอเค สำเร็จครับ ดูแรกมา รอบนี้นี่บอกเลยว่า กี่คันนักหนาเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเก็บทางนู้น เอาซ้ำ ตรงนี้กลางวันเราจะถ่ายกันอีกทีหนึ่ง สวยงาม ครับตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับแล้วนะครับ เก็บของกันเรียบร้อยแล้ว นาเขาก็จะมาตกต่อกันนะครับ เดี๋ยวมาชมผลงานกันก่อนครับสำหรับคลิปนี้ครับ ครับนะนะสำหรับการมาเยือนอ่างคลองมดแดงนะครับทริปนี้ก็ถือว่าสนุกนะครับ ผมมาจับจังหวะช่วงฤดูฝนนะครับ ก็ยังดีที่ยังได้รับการต้อนรับนะครับ จากน้องกระโห้นะครับ ถ้าอยู่ต่ออีกคืนเนี่ยมีลุ้นยิ่งกว่านี้อีกครับ ก็สำหรับ หมายนี้นะครับ มีปลาหลากหลายชนิดนะครับ มีเยอะคอยจับตาดูให้ดีครับ ช่วงฤดูแล้งเนี่ยไว้มีโอกาสเราจะกลับมาเยือนใหม่นะครับ ครับสำหรับน้าๆท่านไหนที่สนใจหาซื้อเหยื่อและอุปกรณ์ตกปลานะครับ หาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านครับ หากไม่มีนะครับ สั่งซื้อมาทางเฟซและเพจครับไส้ไก่หมักปลายิ้ม จะมีน้องๆแอดมินคอยตอบอยู่ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับปลายิ้ม Fishing Thailand ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ